สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่แอนคนสวยมาลุยป่าค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วหลังจากที่เพิ่นติดธุระหลายพ่อแม่พี่น้องจ้า จอยก็เก็บได้มาดอกหนึ่งแล้วก็เห็ดผึ้งเกาลัดห้าดอกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งเห็ดผึ้งหวานต่อหน้านี่จอยพลอย เปิดให้เบิ่งจ้า มาจ้า มา มาลุ้นกัน เบิ่งแน่นี่ มันอยู่ใต้หญ้า จอยเปิดขึ้นมานี่ พุ้นนะ แม่พี่น้องเอ้ย ขาวจั๊วะเลย เล่าก็เด้ นี่ พุ้นนะ ปิดไว้ ฮอยคนมาเก็บแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อน เทื่อเห็ดมันเกิดนำก้นเพิ่นเนาะ ฮอยเขาเจ้าตัดขาไว้เต็มซาบลาบอยู่ ไป มาลุ้นกันจ้ะ โอ้ย
ดอกนึงเนี่ย
เบิ่งแน่จนแตกพังจอยเอ้ย เฮ็ดอีหยังเนี่ย
ดอกนึงเนี่ย
พุ้นน่ะ
นั่นน่ะ ดอกนึงก็เละแล้วนะ
เละหั่นแล้ว โอ้ยเนาะ ก็บ่เห็น โอ้ยเนาะ แต่ละต้นศาสตร์
แต่ละต้นศาสตร์
เตะเราซะหัวแตกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเห็ดจ้า พี่จอยบ่เห็น <laughs> เบิ่งแน่เหยียบจนหัวแตกหัว โอ้ย อีตน <laughs> เงือดหลาย ก็สีเดียวกับหญ้ากับนั่น เอาละหาย <laughs> หัวแตกเลย <laughs> เงือดหลาย โอ้ แข็งปัง โอ้ สวย โอ้ หักเลย <laughs> หักอยู่ข้างในจ้ะ กำลังอ่อนๆ ป่าเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ เบิ่งป่าเห็ดไป ชมป่าชมเขาลำเนาไพรไป น้อยเพิ่นตัดขากองสับหลาบอยู่ ดอกหนึ่งตั้งตูด โอ้โห ดอกสวยจ้ะ ปังเลย พี่เราเดินตรงเข้าไปข้างในนู่นไหมคะ แล้วค่อยออกมา พุ้นนะ
เป็นไง ใส่ได้ปะ
แข็งปักเลยจ้ะ
เออ สุดยอด สุดยอด
นี่ สมกับเราคิดฮอดป่าอีหลีมึงเนี่ยนี่ เห็ดเอิ้นใส่แต่เรา <laughs> มึงเนี่ยนี่
ตัดขา
ขี้กวางนั่นน่ะ
นั่นแหละ เอาเจ้าขี้มันลงน้ำมันสิได้
เป็นปุ๋ย
เกิดอีก มันเป็นปุ๋ย โอ้ย มีดก็ตุยลุยตุยลุยอยู่เนาะ
มีดจอยอันเล่มนั้นก็จักไปเสียไส เซาใส่แล้วในครัวเขาปล่อยเอาละ อันเขาซื้อให้ก็งัดหักพัง ใส่ไอ้มีดไอ้โทมัสตัวนั้น
เต
จ้ะ ไปซื้ออยู่อันนั้นมาคืนก็อันใส่อยู่ อันอยู่ในตัวเล่มละ 19 โครนน่ะจ้ะ
อ๋อ
ไปซื้อมาใส่อยู่ จะได้เอามีดคืนเพิ่น <laughs> ยืมได้ ยืมได้ปานขอได้เขาสิว่าเอาล่ะ ทางพุ้นน้องก็บ่เคยขึ้นไปเทื่อได้ทางพุ้น
เด้
เป็นตามีบ่ สงสัยแถวนี้คนสิย่าง
ฮอยคนย่าง
คักแล้วมันบ่มี
ฮอยคนย่างแล้วฮอยคนปาดขาอยู่ มันพอได้เก็บอยู่ได้แล้วเนาะ
เราสิย่างตรงขึ้นไปพุ้นแล้วก็ตีขึ้นไปหารถ
จ้ะ แล้วแต่
พูด เราเฮ็ดให้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง
Let's go เอาปุ๋ยใส่ไปด้วย
พุ้นน่ะเราเฮ็ดให้
มันได้ปุ๋ยแล้วมันสิได้เกิดหลาย
ขอบคุณมากมายค่ะ โอ้ย อันนี้ก็จักแม่นเห็ดอีหยัง
ๆ เหลืองแหล่
อ้อมขอนพุ้นน่ะ งามขนาดจ้ะพุ้น เกิดเป็นเส้นเป็นสายอ้อมตออยู่พุ้น พุ้น มันหกเขาอ้อมไปทางนี้ค่ะ คุณพี่คะ มาทางพี่ เพื่อเฮาไปพ้อเด็กกี้ให้กวาง กวางตื่น
ใหญ่ๆ เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ แข็งปังเลยค่ะ สวย โอ้ สวย สวยจะสวย สวยมาก แม่นบ่ดอกนั่น ดอกนั่นเฒ่าแล้วจ้ะ โอ้โห พุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสิพาไปเบิ่งอีหยัง พามาเบิ่งของดี มาเบิ่งของดีพี่ ย่างฟังพุ้นบ่เห็น เบิ่ง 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 มาเบิ่งเราแป๊บหนึ่ง ปาด เบิ่งเรา เบิ่งเราดู เราสมัครคักแท้ เบิ่งแน่ พวกเจ้าเห็นบ่น่ะจ้ะ สามดอก เกิดติด อุ้ย เดี๋ยวไปค่ะ กำลังไปค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ขาเพิ่น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ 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 พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย แต่ว่า โอ้ย นิ่มจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้หมวกเพิ่นได้บ่นี่ โอ้ย หมวกกะนิ่มจ้ะ ได้ดอกนี่ ได้ดอกน้อยมา จะสิหาปิดอันนี้ไว้กัน แค่นี้เดี๋ยวจะปิดหลุมกันจ้ะ ปาด ขาวจุนพูนอยู่ ปาด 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 เบิ่งแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ อันนี้เฒ่าแล้ว ดอกอยู่ข้างแล้วนี่ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอด เบิ่งดอกข้างหลังพี่ โอ้ย งามแท้นี่แหม่ พุ้นน่ะ ได้ปะเนี่ย โอ้ แข็งปังเลย โอ้ย หนอนเจาะคุณพี่คะนี่ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ปิดไว้ ไปต่อ เบิ่งแล้วดู พู้น จะแม่นลาวงามคัก แข็งปังเลยจ้ะ กว่ามาป่านี่กว่าจะพ้อดอกหนึ่ง ตัดเสื้อเพิ่นถิ่มไว้นี่แหละ ไป เลิศอีหลี เว้ย กิ่งไม้ดีดหน้าดีดตาดีดปาก พุ้นน่ะ สวยจริงๆ ดูขาเขา
อันนี้เหลือแต่ตอ
โอ้ ป๊าดติโถ พุ้นน่ะ โอ้ ขาวสวย อันนี้ออกไว้จักหน่อยกัน เอาคุณพี่จัดการสิคะ
มาดูมีดดิ
ดูมีดดิ มันสิตะหลุยตะหลุยอยู่บ่
มันตะหลุยตะหลุยอยู่
โอ้ย ขาวสวยจริง
มีดไหม โอ้ นี่ดอกเล็กมันนะปะเนี่ย นี่มันเป็นอย่างนี้เอง
เป็นอย่างนั้นแหละ
มีดมันไม่คม เอาแค่ตรงนี้
แค่นั้นก็เลิศแล้วค่ะ
เหลือแต่ตอ
ตามกล้อง
นี่ตอใหญ่อยู่นั่นน่ะ
โอ้ นิ่มแล้วค่ะ <laughs> นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว ถ้ามันขึ้นดอกมันก็สวยอยู่เนาะ โอ้ คนมาเก็บไปแล้วนี่ นี่จะดอกหนึ่งคน โอ้ อ้าว ขาดซะเลย แน่น เกิดอยู่ใต้รากไม้แน่นคัก เอ้า ไม้ดีดตาเจ้าของ โอ้ เจ็บ กิ่งไม้ดีดหางตา <laughs> เห็ดกำลังเกิดพ่อแม่พี่น้องนี่ กำลังโผล่ขึ้นมานี่ เสียงเกิบอีบุดดังแอกมาหนึ่งปานตด เพิ่นเลยสิว่าทั้งเก็บเห็ดทั้งตดแตกบ่น้องจอย เพิ่นสิว่าอีกแล้ว <laughs> เราหมดหม่องเกิดแล้วมาเกิดในหลุมพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ มาเกิดในหลุม เหลือตาน้องหญิงด้วยนี่ <laughs> เอาไว้เห็น เหลือตาน้องหญิง แม่นหยังคะนี่ โอ้ย นี่ก็แม่นจ้ะนี่ <laughs> พูด ขาวจั๊วะ เอาออก กี้นี่ เก็บดอกนี่พ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่ งามๆ นี่ ก็ว่ามันบ่มีอีก ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้แท้มาพ้อดอกนี่ อู้ เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หักแตก เบิ่งดู เบิ่งขาเราพุ่นน่ะ มันจึงงัดขึ้นมาให้เบิ่ง โอ้ย พุ่นน่ะ แม่นเราคักหลาย ตัดออกไว้ เบิ่งแน่นี่ บ่มีฮอดหนอนขาวจั๊วะ ไปจ้ะ พุ่นน่ะ แต่ต้นไม้ไปแล้วก็ยังเห็นเพิ่นอยู่ โอ้ ดอกสวยจ้ะ
เอ้ย จังได๋จะมาแนม
อื้อหือ
ตาดีแท้วะ
ตาดีปานตาหมาเอาโลด <laughs> มันกินขนมในปากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
อันนี้มันเน่าแล้วนี่
เน่าป่ะจ้ะ ไปเฮา เข้าข้างในป่า 5 โมงแลงแล้ว ปาดติโท ปาด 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 โอ้ ดอกใหญ่ดีงามดีขนาดเลย พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก พี้อีกดอกหนึ่งให้งามคักนี่ นี่นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ อื้อหือ เบิ่งสองดอกนี่จ้ะ เบิ่ง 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 อยากตั้งให้พวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งใส่กันว่ามันใหญ่ปานใดสันเดชนี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนี่ มันใหญ่ขนาดใดนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ปาดติโท สุดยอดเลยว่าซั่นเถาะพุ้นน่ะ อุ้ย เลิศอีหลีจ้ะ ไปเอาดอกพุ้นนำคุณพี่ก่อนนะ ตุดปูดอยู่ เอ้ย มึงเกิ่งอยู่ ค่ะ
มันดอกมัน
ปาดติโท
ดอกนี้ดอกใหญ่มากนะ
ปาด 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 พุ้นน่ะ สุดยอดเลย ใส่ละเมื่อกี้นี่ ใส่ละน้องจ๋าคือบ่เห็นล่ะ โอ้ พุ่น มืดแล้วพ่อแม่พี่น้อง 5 โมงแลงมืดแล้ว พุ่นน่ะ โอ้ ป่านี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะคุณพี่เนาะ โอ้ย เน่าคุณพี่จ้า จ้ะ เน่าจ้ะ เน่า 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 โอ้ มาคักฉันไป มาคักแท้ ใส่ดูค่ะ โอ้ ดอกนี้ก็นิ่มค่ะคุณพี่ค่ะ โอ้ แต่เสียดายค่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ <laughs> เนี่ย ดอกน้อยแล้วคุณพี่มันบ่เห็น พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเห็นแต่ดอกใหญ่ๆ อวบๆ อ้วนๆ เห็ดผึ้งเกาลัดนี่ลักเก็บนี่หลายแล้วเด้อ จ้ะ
หัวมันโดนแมงกิน
หัวโดนเลย เจ้าของป่าสอยบ่
หัวนี่ ต้นนี้งามนี่
ดอกพุ่นเน่า ดอกใหญ่ๆ พุ่นพ่อแม่พี่น้อง ตรงนั้นเน่าจ้ะ พูดน่ะ
นู่นดอกหนึ่ง
ม่าน โอ้ นู่นดอกหนึ่ง โอ้ นั่น
สี่ดอก
<laughs> โอ้ยเนาะ แต่มันเป็นผู้เก็บน้ำตาไหลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ดอกหนึ่งเนี่ย นี่ผึ้งหวาน
นั่น
นี่เกาลัดสามดอก
ปะโถ อู้ เดี๋ยวๆๆ เอาดอกนี้กัน <laughs> เลยดอกนี้กัน เห็ดผึ้งเกาลัดนี่ เก็บพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน ลักเก็บหลายแล้วว่าซั่นเถาะ
น่ะ สี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกนั้นน่ะ
กำลังเกิดเว้ย เราอยากคักอยู่
หนึ่ง สอง สาม สี่
ป้าจิโจ้ พูดอะ มีแต่ดอกอวบๆ อ้วนๆ เบิ่งแน่นี่บ่เก็บเราบ่ได้นี่ เราอ้วนงามขนาดนี้ พูดน่ะ แผ่นดินบ่มีที่เกิด เราเกิดจังตัวพู้น <laughs> เราอยากคักอยู่เด้พู้น
ข้างหลัง
โอ้ เก็บวนอยู่นี่ตาลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปจ้ะ หาต่อ เบิ่งเห็ดผึ้งหวานสองดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นั่นนี่ ปัดโธ่ พู้น สุดยอดบ่จ้า จะแม่นลองงามคักหลาย เลิศอีหลีเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดอกนี่ โอ้โห ปัดโธ่ พุ้นนะ พุ้นนะ เต่งตึงสวยงามคักหลาย พุ้น อุ้ย ลาวคือเลิศแท้ ลาวคือเลิศแท้ แข็งปัง เลิศอีหลีจ้ะ เบิ่งดอกนี้ พุ้น เห็ดผึ้งหวานเดือนตุลา มันอยากเลิศ อู้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง ไปจ้ะไป เปิดมาดูสิ พุ้น พุ้นน่ะ เบิ่งเราดู ป่าข่อยเกิดนอนเกิดกะได้ตัวละว่าพุ้น เฮ้ย สะใจอีหลีเนาะจ้ะเนาะ แข็งปังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลี หากินนำข้างทางพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ เห็ดผึ้งเกาลัด มึง จอยสิโชว์ดอกนี้ให้เบิ่งเด้อ เบิ่งเห็ดผึ้งเกาลัดดอกนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ขาลาวยาวอีหลี <laughs> ไปหาต่อจ้ะ ไปแล้ว เฮ้ย พุ้นน่ะ ลาวอยากคักอยู่เด้อพุ้นน่ะ เอ้ย ขาอวบปานเลย ขาเห็ดผึ้งหวานพุ้นแล้ว <laughs> คักอีหลีเด้ พุ้นน่ะ กะต่าลาวได้ เพราะว่าลาวพ้อยามใดลาวก็เอิ้นแต่น้องไปเก็บ
อ้าว
พุ้นน่ะ กะต่าเอื้อยกะต่าน้องหลาย กะต่าน้องหลาย เพราะว่าน้องเก็บ เอื้อยเป็นคนพ้อ <laughs> พุ้นน่ะจ้ะ เคิ่งกะต่าแล้ว เคิ่งกะบุงแล้วเด้อ